ในการขับเคลื่อนแล้วก็ขออนุญาตเรียนว่านะครับ
นะครับ การจัดงานในรูปของปีแล้วนะจัดนิทรรศการนะครับเทิดพระเกียรตินะครับ ไม่ว่าเป็น นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้าเนี่ยก็จะมีเวทีกลางในโซนด้านหน้าเนี่ยก็ยังมีนะครับ ถ้าเป็นโซนนะครับพื้นที่ออกไปด้วยกันสองโซน นะครับ คือโซนแล้วว่าคือการโจมตีนะครับ แล้วก็ ในในในการเล่นต่างๆรวมทั้งมหรสพนะครับไม่ว่าเป็นเวทีดนตรีนะครับแล้วก็มีนักร้องอันนี้ก็จะเป็นการแสดงชีวิตของชาวมอญนะครับ แล้วก็มีรวมทั้งการแสดงตลกมอญนะครับ แล้วก็มีการ สาธิตการเล่นหมากหมากรุกภายนะครับ อันนี้ก็เป็นการแสดงลำตรงนะครับของชาวกะเหรี่ยงนะครับเป็นพนักงานแล้วก็มีท่าน ตวีพัฒนามาศนะครับนักวิชาการกลุ่มงานระบบการคลังนะสำนักงานคลังจังหวัดกาญจนบุรีเป็นรองประธานจัดงานนะครับแล้วคณะต่อไปเป็นพนักงานฝ่ายติดตามงบประมาณสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดเป็นเลขานุการนะครับ หน้าที่ก็คือติดตามงบประมาณที่ดีเป็นเลขานุการนะครับ ก็มีหน้าที่หนึ่งในการต้อนรับแขกแขกผู้ใหญ่เข้างานนะครับ แล้วก็วางแผนกำหนด จุดนี้นะครับเป็นรองผู้การศูนย์นะครับ มีท่านจ่าจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็น
เห็นแล้วว่า ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยได้รับความกรุณาครับถึงแม้เมืองภาพรวมของประเทศจะอาจจะติดขึ้นรายรับที่ได้ สิบสองล้าน สามเนี่ยท่านเห็นแล้วมาจากตรงไหนบ้างรับผิดชอบทั้งหมดนะครับในในเรื่องตัวเงินเนี่ยก็ก็ก็มีคนที่รับผิดชอบ
ขอเรียนชี้แจงการจัดกิจกรรมนะครับ ซึ่งผมได้จัดทำ